สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิทานบันเทิง ก่อนจะไปติดตามรับชมรับฟังขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง เพื่อความบันเทิง ความเพลิดเพลินสนุกสนานมีคติธรรม ในหลายแง่มุมมอง หวังว่าจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย เรื่องแรงกรรมทำให้ทารกถูกทอดทิ้ง ตอนที่สอง เรามีกรรมนำมาเกิด กล่าวถึงเศรษฐีท่านหนึ่งในเมืองโกสัมพีได้ฟังคำทำนายจากปุโรหิตว่า เด็กชายที่เกิดในวันนี้ จะมีวาสนาได้เป็นมหาเศรษฐี ที่ยิ่งใหญ่ในเมืองนี้ เมื่อฟังคำทำนายดังนั้นแล้ว เศรษฐีจึงส่งคนไปดูที่บ้านว่าภรรยาของตนที่ใกล้คลอดได้คลอดแล้วหรือยัง ถ้าคลอดแล้วเป็นชายหรือหญิง แล้วกลับมาแจ้งด่วน เมื่อทราบว่าภรรยายังไม่คลอด จึงสั่งสาวใช้คนหนึ่งให้ออกไปสืบหาเด็กผู้ชายที่เกิดในวันนั้น ถ้าพบให้ขอซื้อเด็กคนนั้นมาเลี้ยงไว้ที่บ้าน สาวใช้ได้เที่ยวถามไปทั่วทั้งเมือง จนมาถึงเรือนของชาวบ้าน ที่นำเด็กมาจากกองขยะสอบถามว่าเด็กนี้เกิดเมื่อไหร่ ได้รับคำตอบว่าเกิดวันนี้ จึงขอซื้อเด็กด้วยเงินหนึ่งพันกหาปณะซึ่งเป็นเงินที่มากโขทีเดียว เมื่อได้ตัวเด็กแล้วสาวใช้จึงนำไปมอบให้เศรษฐี เศรษฐีคิดว่าถ้าว่าลูกของเราเกิดมาเป็นหญิง เราจะให้เด็กคนนี้แต่งงานกับลูกสาวของเรา แล้วยกตำแหน่งเศรษฐีให้ แต่ถ้าหากลูกของเราเกิดเป็นชาย เราก็จะฆ่าทิ้งเสีย จากนั้นจึงให้เลี้ยงเด็กนั้นไว้ในเรือนก่อน ปรากฏว่าในวันนั้น ภรรยาของเศรษฐีคลอดลูกออกมาเป็นชาย เศรษฐีจึงสั่งสาวใช้คนเดิม ให้นำเด็กคนนั้นไปฆ่าเสีย โดยให้เอาไปวางที่ประตูคอกวัว ด้วยคิดว่าจะให้วัวเหยียบเด็กให้ตาย แต่พอประตูเปิดเท่านั้น วัวที่เป็นจ่าฝูงได้ออกมาก่อนตัวอื่น แล้วมายืนค่อมทารกเอาไว้ กันตัวอื่นไม่ให้เข้ามาเหยียบเด็กได้ คนเลี้ยงวัวเห็นท่าทางของวัวจ่าฝูงแปลกไปจากวันอื่น เพราะตามปกติวัวจ่าฝูงจะออกเป็นตัวสุดท้ายเสมอ แต่วันนั้นกลับออกจากคอกเป็นตัวแรก และยังไปหยุดยืนขวางทางตัวอื่นอีก จึงเข้าไปดู เห็นเด็กนอนอยู่ภายใต้ท้องวัว นั้นก็เกิดความรักใคร่เอ็นดูขึ้นมาทันที พางอุ้มเด็กขึ้น ชื่นชมแล้วนำกลับบ้านด้วยความดีใจ สาวใช้ของเศรษฐีเห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง นำไปเล่าให้เศรษฐีฟัง เศรษฐีจึงสั่งให้นางไปซื้อเด็กคนนั้นกลับมาอีก และสั่งให้นำเด็ก ไปวางไว้ที่ทางเกวียนตอนเช้ามืด เพื่อจะได้ให้ล้อเกวียนเหยียบเด็กให้ตาย หญิงสาว ได้นำเด็กไปวางบนทางเกวียนตามที่เศรษฐีสั่ง แต่เมื่อพ่อค้าขับเกวียนมาถึงตรงที่เด็กนอนอยู่ วัวก็หยุดนิ่งเสีย ไม่ยอมลากเกวียน เมื่อเจ้าของเกวียนเฆี่ยนตีก็พากันสลัดแอกทิ้ง จากคอ แม้เจ้าของจะพยายามอย่างไร ก็ไม่ยอมเดินจนกระทั่งสว่าง เจ้าของเกวียนจึงลงไปสำรวจทาง เห็นเด็กทารกแรกเกิดหน้าตาน่ารัก ก็ดีใจอุ้มขึ้นมาปลอบโยน แล้วนำกลับบ้าน โดนนำไปทิ้งครั้งที่สี่ นับแต่แม่บังเกิดเกล้าให้สาวใช้นำมาทิ้งที่กองขยะ รวมกับที่สาวใช้ของเศรษฐี เอาไปทิ้งที่ประตูคอกวัว และทางเกวียนทั้งหมดก็สามครั้ง แต่แรงกรรมของเด็กยังไม่หมดเพียงเท่านี้ สาวใช้กลับมาบอกแก่เศรษฐีว่าเด็กยังไม่ตาย ถูกพ่อค้าเกวียนนำไปเลี้ยงไว้ เศรษฐีก็ให้สาวใช้นำตัวเด็กนั้นกลับมาอีก คราวนี้ให้เอาไปทิ้งไว้ในป่าช้าผีตายโหง ด้วยหวังว่า จะให้ภูตผี หรือนกแร้งสุนัขจิ้งจอกกัดกินเป็นอาหาร แต่ด้วยอานิสงส์แห่งบุญ เมื่อคราว เป็นสุนัขที่เห่าหอนพระปัจเจพระพุทธเจ้า ได้คุ้มครองเด็กนั้นเอาไว้ ทำให้ภูตผีปีศาจหรือสัตว์ร้าย เข้าไปทำร้ายเด็กไม่ได้ กระทั่งรุ่งเช้าคนเลี้ยงแพะไปเจอเด็กเข้าก็เก็บไปเลี้ยง ฝ่ายเศรษฐีเมื่อทราบว่าเด็กยังไม่ตายก็ให้สาวใช้ไปซื้อเด็กนั้นมาอีก คราวนี้สั่งให้สาวใช้นำเด็กไปโยนลงเหว ซึ่งฟังดูแล้วเด็กคนนี้ไม่น่าจะรอด แต่คน เราเขากล่าวเอาไว้ว่า ไม่ถึงคราตายไม่วายชีวาวาส ใครพิฆาตเข่นฆ่าไม่อาสัญ เด็กคนนี้ยังไม่ถึงคราวตาย เมื่อสาวใช้โยนลงไปในเหว ก็ไปค้างที่พุ่มไม้ไผ่ใบหนานุ่มสบาย ไม่ตกลงพื้น พอดีกับวันนั้นหัวหน้าช่างสานเข้าป่าไปตัดไม้ไผ่ ตัดถูกต้นไม้ที่เด็กค้างอยู่ เด็กก็สะดุ้งตกใจร้องจ้าขึ้นมา นายช่างสานจึงขึ้นไปดูเห็นเด็ก ก็มีความรู้สึกรักทันทีจึงอุ้มเด็กกลับบ้านด้วยความดีใจ นี่เป็นครั้งที่ห้า ที่เด็กถูกนำไปฆ่าแต่รอดชีวิตมาได้ สาวใช้ของเศรษฐียืนมองดูเหตุการณ์อยู่ รู้เห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง จึงกลับไปเล่าให้เศรษฐีฟัง เศรษฐีก็สั่งให้ไปซื้อเด็กคนนั้นกลับมาอีก ให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นถึงตัว เมื่อเศรษฐีพยายามจะฆ่าเด็กนั้นอยู่ ซึ่งฆ่าอย่างไรก็ไม่สำเร็จ จนวันเวลาล่วงไปเด็กก็โตขึ้นเรื่อยๆ เศรษฐีได้ตั้งชื่อให้กับเขาว่า โคสกะ ซึ่งแปลว่าเด็กที่มีเสียงกังวาน แม้วันเวลาจะผ่านไป แต่เศรษฐีก็หาได้เลิกล้ม ความตั้งใจที่จะฆ่าเด็กโคสกะนั้นไม่ ยังพยายามคิดหาอุบายอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน จนกระทั่งวันหนึ่ง เศรษฐีได้พบกับเพื่อนเก่าคนหนึ่ง ซึ่งเป็นนายช่างหม้อ จึงถามสหายว่าท่านจะเผา เตาอบหม้อเมื่อไหร่ เมื่อเขาตอบว่าพรุ่งนี้ เศรษฐีจึงบอกกับนายช่างหม้อว่า ฉันมีลูกชายชาติชั่วอยู่คนหนึ่ง ฉันต้องการจะฆ่ามันเสีย พรุ่งนี้ฉันจะออกอุบายให้มันไปที่บ้านของท่าน ท่านจงฆ่ามัน แล้วจับยัดใส่เตาเผาให้สิ้นซาก หากงานสำเร็จฉันจะให้รางวัลแก่ท่านอย่างงาม และจะให้เพิ่มอีก เมื่อมีโอกาส ได้สิเพื่อน นายช่างหม้อรับคำ วันรุ่งขึ้นเศรษฐีออกอุบายให้โคสกะไปส่งของที่บ้านนายช่างหม้อ พร้อมกับกำชับว่าเมื่อไปถึงแล้วให้กล่าวกับนายช่างหม้อว่า ขอให้ท่านทำงานตามที่ตกลงกับพ่อไว้ เมื่อวานให้แล้วเสร็จ เดี๋ยวนี้โคสกะรับคำแล้วก็รีบมุ่งหน้าไปบ้านนายช่างหม้อ ขณะที่เดินไปนั้น ได้พบกับลูกชายแท้ๆของเศรษฐีกำลังเล่นการละเล่นอย่างหนึ่งกับพวกเพื่อนๆอยู่ ลูกชายเศรษฐีเห็นโคสกะเดินมา จึงเรียกให้โคสกะไปช่วยเล่น แต่โคสกะไม่ยอมเพราะจะต้องเอาของไปส่งให้กับนายช่างหม้อ ฝ่ายลูกชายของเศรษฐีจึงเสนอให้โคสกะเล่นแทนส่วนตนจะเป็นผู้ไปส่งของที่บ้านนายช่างหม้อเอง จากนั้นก็มุ่งหน้าไปที่บ้านนายช่างหม้อ ลูกชายเศรษฐีเมื่อไปถึง ก็กล่าวกับนายช่างหม้อว่าพ่อสั่งมา บอกว่าให้ท่านทำงานที่ตกลงกันไว้ให้สำเร็จเดี๋ยวนี้ พอพูดจบนายช่างหม้อก็ฆ่าลูกชายเศรษฐีสับเป็นชิ้นๆแล้วโยนเข้าเตาเผา ฝ่ายโคสกะได้เล่นการละเล่นจนพลบค่ำจึงกลับบ้าน เศรษฐีเห็นเด็กโคสกะก็นึกแปลกใจถามว่าเจ้าไม่ได้ไปที่บ้าน นายช่างหม้อตามที่พ่อสั่งหรือ โคสกะตอบว่าเปล่าเพราะน้องชายอาสาไปแทน เศรษฐีไม่ได้ฟังดังนั้นก็ปานประหนึ่งว่าถูกฟ้าฟาดที่กลางกระหม่อม ร้องลั่นวิ่งไปที่บ้านนายช่างหม้อพร้อมตะโกนว่า อย่าได้ฆ่าลูกฉันเลย นายช่างหม้อเห็นเศรษฐีนั้นวิ่งมาจึงพูดว่า นายท่าน อย่าทำเสียงดังไปงานของท่านสำเร็จแล้ว นี่เป็นครั้งที่หก ที่เศรษฐีพยายามจะฆ่าโคสกะ แต่ไม่สำเร็จ แถมยังต้องมาเสียลูกชายของตนไปอีก เศรษฐีโศกเศร้าเสียใจกับการตายของลูกชายสุดที่รักจนล้มป่วยลง ถึงกระนั้นก็ยังไม่ล้มเลิก ที่จะกำจัดโคสกะบุตรบุญธรรม แผนฆ่าครั้งที่เจ็ด กระทั่งโคสกะโตเป็นหนุ่ม เศรษฐีจึงคิดแผนที่จะฆ่าขึ้นมาแผนหนึ่ง โดยเขียนหนังสือไปถึงคนเก็บสวยที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อยู่ชายแดนว่า ผู้นี้เป็นลูกชาติชั่วของเรา พวกท่านจงฆ่ามันเสีย แล้วฝังในหลุมขี้ หากทำสำเร็จ ฉันจะตอบแทนอย่างงาม จากนั้นมอบหมายให้โคสกะถือจดหมายเดินทางไปที่บ้าน คนเก็บสวยนั้น โดยให้ผูกจดหมายไว้ที่ปลายผ้าโคสกะอ่านหนังสือไม่ออกจึงไม่รู้ว่าหนังสือที่ตนผูกไว้ที่ชายผ้านั้น เป็นจดหมายฆ่าตัวเอง ระหว่างทางโคสกะได้แวะพักที่บ้านของเศรษฐีคนหนึ่ง ซึ่งเป็นเพื่อนกับเศรษฐีพ่อบุญธรรม เศรษฐีท่านนี้เมื่อเห็นหน้าโคสกะครั้งแรก ก็หลงรักในความเอ็นดูเหมือนกับลูกของตน บังเอิญว่าเศรษฐีท่านนั้นมีลูกสาวอยู่คนหนึ่ง อายุรุ่นราวคราวเดียวกับโคสกะ และอดีตชาติเคยเป็นภรรยาเก่าของโคสกะด้วย บุตรสาวของเศรษฐีพอได้ยินสาวใช้ เอ่ยชื่อโคสกะเท่านั้น ก็หลงรักโคสกะเต็มหัวใจ นี่แหละนาที่ว่าบุพเพสันนิวาส ธิดาเศรษฐีได้ให้คนใช้แอบถอดจดหมาย จากชายพกของโคสกะ มาเพราะอยากรู้ว่าเป็นจดหมายอะไร เมื่อทราบว่าเป็นจดหมายที่เศรษฐีเขียนสั่งให้ฆ่าโคสกะ นางจึงทำลายจดหมายนั้นทิ้ง แล้วเขียนจดหมายใหม่ให้คนในหมู่บ้าน เก็บสวยนั้นมาสู่ขอตน และจัดงานแต่งให้กับโคสกะ จากนั้นก็ให้สาวใช้นำไปผูกไว้ที่ชายพกเหมือนเดิม เมื่อคนในหมู่บ้านนั้นได้รับจดหมาย ก็พากันชื่นชมยินดี พากันมาสู่ขอลูกสาวเศรษฐี และจัดงานแต่งงานให้เป็นที่เรียบร้อย แล้วส่งข่าวให้กับเศรษฐีพ่อบุญธรรมทราบ ซึ่งเมื่อเศรษฐีทราบข่าว อาการป่วยยิ่งทรุดหนักลง และเสียชีวิตลงในที่สุด เมื่อเศรษฐี สิ้นชีวิตลงพระราชาก็ได้แต่งตั้งโคสกะให้ดำรงตำแหน่งเป็นเศรษฐีแทนบิดาบุญธรรม ที่ตายไป ซึ่งเรื่องของโคสกะ ก็จบแต่เพียงเท่านี้จากเรื่องนี้เราจะเห็นได้ว่า ชีวิตของคนเราคนหนึ่งนั้น ย่อมเป็นไปตามอำนาจแห่งกรรมที่ตนได้สร้างไว้ บางคนทำทั้งกรรมชั่วและประกอบกรรมดีประกอบกัน บางชาติประกอบกรรมดี บางชาติประกอบกรรมชั่ว เพราะสร้างทั้งกรรมดีกรรมชั่วประกอบกัน จึงทำให้ชีวิต ต้องประสบทั้งสุขและทุกข์ แต่สิ่งหนึ่งที่เราสามารถถือเอาเป็นตัวอย่างจากเรื่องของโคสกะ เศรษฐีนี้ก็คือ การทำความดีเอาไว้ให้มากๆ เพราะกรรมดีจะช่วยพยุง ประคับประคองชีวิตให้อยู่รอดปลอดภัยในยามที่ประสบทุกข์ ดูอย่างโคสกะเศรษฐีที่ถูกแม่ทิ้งตั้งแต่วันแรกที่เกิด และถูกเศรษฐีพ่อบุญธรรมพยายามฆ่าอีกเจ็ดครั้ง ซึ่งทุกครั้งก็สามารถรอดมาได้อย่างน่าอัศจรรย์ ด้วยผลแห่งกรรมดีที่ตนได้สร้างไว้ในชาติที่ตนเกิดเป็นสุนัขเห่าหอน ตามพระปัจเจกพระพุทธเจ้าจนสิ้นใจ เราท่านทั้งหลายที่เกิดมาเป็นมนุษย์ แล้วในชาตินี้ก็จงหมั่นสร้างความดีเอาไว้ อย่าให้ต้องแพ้หรืออายแก่สุนัขอดีตชาติของโกสกะเลย ขอบคุณทุกการติดตามที่รับชมและรับฟัง เรื่องแรงกรรมที่ทำให้ทารกถูกทอดทิ้ง ก็ได้จบอย่างสมบูรณ์ หวังว่าจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยให้ความบันเทิง ความเพลิดเพลินสนุกสนาน กับแง่คิด คติธรรม ทุกมุมมอง ขอให้เจริญหน้าที่การงานความรักสมหวังสมบูรณ์ อยู่เย็นเป็นสุข สวัสดีค่ะ